เขาคิดว่าความลับของเขาจะไม่ถูกเปิดเผยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าเขาในคืนนั้นมันทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาลการตัดสินใจที่ผิดพลาดและความสูญเสียที่เขาต้องเผชิญจะทำให้คุณรู้สึกถึงความเจ็บปวดและความสับสนในจิตใจของเขาอย่าพลาดกับการเปิดเผยความลับที่อาจจะทำให้คุณตกใจจนไม่สามารถละสายตาได้ ดูจนจบและค้นพบสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเรื่องนี้สามีคิดว่าภรรยาไม่รู้ แต่ความลับถูกเปิดเผยกลางงานเลี้ยง คืนหนึ่งที่บรรยากาศเต็มไปด้วยแสงไฟระยิบระยับและเสียงหัวเราะของแขกที่มาร่วมงานเลี้ยงในบ้านหลังใหญ่ ทุกคนกำลังสนุกสนานและพูดคุยกันอย่างมีความสุข แต่สำหรับภรรยาในงานนี้กลับรู้สึกเหมือนเธอกำลังเป็นเพียงแค่เงาในมุมห้อง เธอเดินไปรอบๆพร้อมกับจับตามองสามีที่ดูเหมือนจะสนุกไปกับการพูดคุยกับผู้หญิงคนอื่น เสียงกระดิ่งแก้วและการเดินของผู้คนเบื้องหลังมันเริ่มเบาๆไปจนเกือบกลายเป็นเสียงที่ห่างไกล ท่ามกลางการพูดคุยและเสียงหัวเราะภรรยารู้สึกว่าหัวใจของเธอตกลงไปยังท้อง เธอรู้แล้วว่าอะไรบางอย่างไม่ชอบมาพากล มุมห้องนั้นกลับดูมืดลงเมื่อเธอมองไปที่สามีที่กำลังยิ้มให้กับผู้หญิงคนหนึ่ง ในแวบหนึ่งเธอเห็นมือของเขาคล้องแขนผู้หญิงคนนั้นด้วยท่าทางที่คุ้นเคย และเธอก็หันไปมองที่มุมห้องอีกมุมหนึ่ง ในมือของเธอมีจดหมายที่สามีแอบเขียนให้ผู้หญิงคนนั้น จดหมายนั้นมาถึงมือเธอโดยบังเอิญ ทุกคำในจดหมายเหมือนมีดที่กรีดกลางใจ เขาคิดว่าเธอไม่รู้หรอกภรรยาพึมพำเบาๆความร้อนในอกของเธอกำลังเริ่มลามขึ้น การพูดคุยเสียงดังในงานเริ่มเบาลง ทุกอย่างรอบตัวเธอดูเหมือนจะช้าลงเมื่อเธอเริ่มตระหนักถึงความจริง ภรรยากำลังยืนอยู่ในห้องนี้ท่ามกลางแขกและเสียงหัวเราะ แต่ในใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอไม่ได้แค่รู้สึกเสียใจ แต่รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลายรอบตัวเธอ สามีไม่รู้ว่าภรรยามองเห็นเขาทำอะไรในงานนี้ เขาคิดว่าเธอจะไม่รู้ แต่ตอนนี้ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ภรรยาหันหลังกลับไปยังสามี และเสียงของเธอก็ดังขึ้นอย่างเงียบงัน ฉันรู้แล้ว สามีหันมามองเธอด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความตกใจ เขายิ้มมุมปากอย่างพยายามจะไม่ให้ความตื่นตระหนกแสดงออกมา แต่แววตาของเขาไม่สามารถซ่อนความรู้สึกที่ตื่นตระหนกได้ ภรรยาเดินตรงไปยังเขารู้สึกว่าทุกก้าวของเธอมันหนักและเต็มไปด้วยความขมขื่น เสียงฝีเท้าที่ก้าวไปบนพื้นหินกรานิตดังขึ้นชัดเจนในห้องที่เงียบสงัด เหมือนกับเวลาทุกอย่างหยุดนิ่งไปในขณะนั้น เธอมองไปที่สามีที่ยืนตรงนั้นและรู้สึกถึงอากาศที่เย็นขึ้นอย่างฉับพลัน เหมือนกับว่าอากาศรอบๆเขากำลังกลายเป็นพิษที่ทำให้ลมหายใจของเธอขาดห้วง มันช่างน่าเบื่อหน่ายและเจ็บปวดเกินกว่าที่เธอจะทนได้ คุณคิดว่าฉันไม่รู้หรือ เสียงของเธอดังขึ้นเบาๆแต่กลับชัดเจนเกินกว่าที่เขาจะมองข้าม เธอรู้สึกเหมือนถูกเชือดด้วยคำพูดเหล่านั้น มันเจ็บยิ่งกว่าการถูกทรยศที่เห็นในสายตาของคนที่เธอรัก สามีเงียบไปเขาพยายามจะบอกว่าไม่เป็นเช่นนั้น แต่คำพูดของเขากลับติดอยู่ที่ริมฝีปาก ในที่สุดเขาก็ถอนหายใจหนักๆก่อนจะพูดออกมาอย่างไม่แน่ใจ มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิด แต่ภรรยามองเขาอย่างไม่เชื่อสายตา ทุกคำที่เขาพูดเหมือนจะยิ่งทำให้เธอเจ็บปวดมากขึ้น แค่คำพูดจากปากเขาไม่สามารถลบล้างความรู้สึกผิดที่เธอสัมผัสได้ เสียงหัวเราะจากแขกในงานยังคงดังอยู่เหมือนเดิม แต่สำหรับเธอทุกอย่างมันกลายเป็นเสียงเบาๆที่ห่างไกลออกไป ทุกสิ่งรอบตัวเธอถูกบดบังด้วยความจริงที่เพิ่งจะเปิดเผย เธอไม่สามารถทนกับการอยู่ในห้องนั้นต่อไปได้ ภรรยาหันหลังและเดินออกจากห้องไป ไม่ต้องหันกลับไปมองเขาอีก เธอรู้ดีว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่มันจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ทุกก้าวที่เธอเดินออกไปเหมือนกับการทิ้งส่วนหนึ่งของตัวเองที่เคยเชื่อมั่นในความรัก แต่ตอนนี้ทุกสิ่งกลับกลายเป็นเพียงแค่เงาที่เคยมีอยู่ ไม่รู้ว่าภรรยาจะกลับมาหรือไม่ แต่สามีก็รู้ว่าความลับที่เขาคิดว่าจะเก็บไว้ไม่ให้ใครรู้ มันถูกเปิดเผยกลางงานเลี้ยงนั้นแล้วภรรยาก้าวออกจากห้องด้วยจิตใจที่เต็มไปด้วยความสับสนและความเจ็บปวด เท้าของเธอกระทบพื้นแต่ละก้าวอย่างหนักหน่วงเหมือนกำลังแบกรับอะไรบางอย่างที่หนักเกินไป เสียงหัวใจของเธอดังก้องอยู่ในหูกลายเป็นเสียงเดียวที่ชัดเจนที่สุดในตอนนี้ เธอเดินไปยังสวนหลังบ้านหลีกหนีจากสายตาของแขกที่ยังคงอยู่ในงาน แสงไฟจากงานเลี้ยงส่องมายังเงาที่เธอกำลังก้าวไป แต่ทุกอย่างดูเหมือนจะเบลอและเลือนหายไปในความมืด ความรู้สึกในใจของเธอว่างเปล่าราวกับท้องฟ้าในคืนนั้นที่ไม่มีดาวสักดวง ทุกคำที่เคยรักและไว้วางใจตอนนี้กลายเป็นแค่เสียงสะท้อนที่ห่างไกลออกไป เธอรู้สึกเหมือนตนเองกำลังลอยอยู่ในอากาศไม่สามารถสัมผัสอะไรได้ เหมือนถูกลืมเลือนและหายไปในความไม่แน่นอน เมื่อมาถึงมุมของสวนหลังบ้านเธอนั่งลงบนเก้าอี้ไม้เก่าๆ แสงจากดวงจันทร์ลอดผ่านใบไม้ทำให้สวนดูเยือกเย็นและเงียบสงบ แต่ความเงียบนี้กลับไม่สามารถช่วยเยียวยาจิตใจของเธอได้ เธอคิดถึงวันเวลาเก่าๆตอนที่เธอและสามีเคยยิ้มให้กัน การพูดคุยอย่างมีความสุขในคืนที่ไม่เคยมีอะไรต้องกังวล แต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว เสียงฝีเท้าของใครบางคนดังขึ้นจากทางเดินด้านหลัง เธอไม่ต้องหันไปมองเพราะรู้ดีว่าเป็นใคร สามีเดินเข้ามาหยุดอยู่ข้างๆ ไม่พูดอะไรสักคำ แค่ยืนอยู่ข้างๆราวกับรอให้เธอพูดก่อน ภรรยาไม่เคยคิดว่าเธอจะมาถึงจุดนี้ ถึงจุดที่ต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ไม่เคยอยากเชื่อ แต่ตอนนี้ไม่มีทางเลือกอื่น เธอไม่สามารถยอมรับความจริงนี้ได้อีกต่อไป คุณไม่สามารถทำให้มันกลับไปเหมือนเดิมได้หรอก เธอพูดออกมาเบาๆ คำพูดของเธอดังในหัวของสามีเหมือนกับเสียงฟ้าผ่าที่ทำให้ทุกสิ่งหยุดนิ่ง เขาพยายามหาคำพูดใดๆที่จะอธิบายแต่ทุกคำกลับติดอยู่ในลำคอ ภรรยาหันมามองเขาสายตาของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความผิดหวัง คุณคิดว่าฉันจะยอมให้มันผ่านไปได้อย่างง่ายๆหรือ คำถามนั้นเหมือนเป็นการยืนยันว่าเธอไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้ว ความเงียบปกคลุมไปทั่วเมื่อทั้งสองคนยืนนิ่งอยู่ในความมืด แสงจากดวงจันทร์ไม่สามารถทำให้ทุกสิ่งกลับมาสว่างเหมือนเดิมได้ เหมือนกับหัวใจของเธอที่ตอนนี้ถูกทำลายไปแล้ว สามีรู้ดีว่าคำพูดใดๆที่เขาจะพูดตอนนี้มันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ ความจริงที่เขาซ่อนอยู่ถูกเปิดเผยแล้ว และเขาก็รู้ว่าความสัมพันธ์ที่เคยมีอยู่จะไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิม ภรรยาไม่ได้พูดอะไรอีก เธอหันกลับไปทางประตูบ้านอย่างช้าๆ ไม่มองย้อนกลับไป รู้เพียงว่าการเดินออกไปในครั้งนี้อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับเธอ สามียืนมองเธอเดินจากไป ในหัวของเขามีแค่คำถามเดียว จะทำยังไงต่อไป สามียืนอยู่ที่เดิมร่างกายของเขารู้สึกหนักเหมือนถูกกดทับด้วยหินก้อนใหญ่ เสียงของภรรยาที่เดินจากไปค่อยๆเลือนหายไปจนเหลือแค่ความเงียบ เขาอยากเรียกเธอกลับมาแต่คำพูดก็ไม่ออกจากปาก เขารู้ว่าแม้จะขอโทษหรืออธิบายอะไรไปตอนนี้มันคงไม่มีความหมายอีกแล้ว ดวงจันทร์ยังคงส่องแสงลงมาเบาๆท่ามกลางท้องฟ้าที่ไร้ดาว สวนหลังบ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความรักกลับกลายเป็นสถานที่ที่เงียบสงัด เหมือนกับการสูญเสียอะไรบางอย่างที่เคยมีค่ามากมายแต่ตอนนี้มันไม่อาจย้อนกลับมาได้อีก เขาหันไปมองทางที่ภรรยาเดินจากไป แต่ไม่สามารถขยับขาไปตามเธอได้ เหมือนกับว่าเขาติดอยู่ในจุดๆนั้น ในเวลานั้นเขาตระหนักถึงความจริงที่โหดร้าย ความรู้สึกผิดและความรู้สึกสูญเสียเริ่มก่อตัวในใจของเขา เขารู้ดีว่าเขาไม่เคยให้ความสำคัญกับภรรยาอย่างที่ควรจะเป็น เขาตัดสินใจผิดในทุกขั้นตอน และตอนนี้เขาต้องเผชิญหน้ากับผลของการกระทำเหล่านั้น เสียงจากในบ้านยังคงดังขึ้นเป็นระยะระยะ เหมือนกับการเรียกร้องให้เขากลับเข้าไปในงานเลี้ยง แต่เขารู้ดีว่าในตอนนี้เขาไม่มีที่ยืนในนั้นอีกต่อไป เขาไม่สามารถปั้นหน้าหรือแสร้งทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาหยุดคิดและเริ่มเดินไปทางประตูบ้าน แต่การก้าวไปข้างหน้าในครั้งนี้มันหนักหน่วงกว่าเดิม ในหัวของเขามีแค่ภาพของภรรยาที่เดินจากไปและคำพูดของเธอที่ทำให้หัวใจเขาร้าวราน เมื่อเขาเดินเข้าไปในห้องที่เต็มไปด้วยแขก ทุกสิ่งในห้องนั้นดูเหมือนจะเป็นภาพลวงตา ผู้คนยังคงพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน แต่เขากลับรู้สึกเหมือนเป็นคนแปลกหน้าที่ไม่ควรอยู่ที่นี่ บางครั้งการทำผิดแล้วไม่สามารถแก้ไขได้มันเจ็บปวดมากกว่าการไม่ทำผิดเลย เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องทนอยู่ในความผิดพลาดนี้ไปอีกนานแค่ไหน หรือจะต้องสูญเสียไปมากกว่านี้กี่ครั้งกว่าจะเรียนรู้ ในขณะที่เขานั่งลงในมุมหนึ่งของห้อง สายตาของเขาก็หลุดไปมองแววตาของภรรยาในหัว เขายังคงเห็นเธอเดินจากไปช้าๆ ในทุกก้าวที่เธอก้าวไปทุกสิ่งดูเหมือนจะหายไปจากชีวิตของเขา เขารู้ว่าเขาสูญเสียเธอไปแล้ว ไม่ใช่แค่ในคืนนี้แต่จากหลายๆสิ่งที่เขาเคยทำกับเธอ ในใจของเขารู้สึกเหมือนห้องนั้นกำลังหดตัวลง เหมือนกับความสัมพันธ์ที่เคยแข็งแกร่งกำลังพังทลายไปตามเวลา แต่ในความเงียบและความเสียใจนี้ เขาไม่สามารถหาทางกลับไปได้ เพราะบางสิ่งบางอย่างเมื่อมันพังลงแล้ว มันก็ไม่มีวันกลับมาซ่อมแซมเหมือนเดิมเวลาผ่านไปอย่างช้าๆในห้องที่เต็มไปด้วยความเงียบสงัด เขานั่งอยู่ในมุมมืดของห้องไม่สนใจสิ่งรอบตัว แสงไฟจากโคมไฟบนเพดานยังคงกระทบผิวหน้าเขาแต่เขาไม่ได้รู้สึกถึงความอบอุ่นนั้น ทุกอย่างดูเหมือนจะเย็นชาและห่างไกลจากความสุขที่เคยมี สามียังคงคิดถึงภาพของภรรยาที่เดินจากไป เขามองตามแผ่นหลังของเธอในใจเสมือนกับว่าเขากำลังยืนอยู่ตรงนั้น ไม่สามารถขยับขาไปตามเธอด้วยความคิดนั้นมันราวกับการถูกตรึงอยู่กับสถานที่เดิม เสียงหัวเราะจากแขกในงานเลี้ยงยังคงดังเข้ามาในหูแต่เขากลับไม่ได้รู้สึกถึงความสนุกสนานใดๆเสียงของแขกที่เคยฟังอย่างเบิกบานกลายเป็นเสียงที่ทำให้เขาอึดอัด เหมือนกับเขากำลังแยกตัวออกจากโลกใบนี้เข้าไปในโลกที่มืดมนและเงียบสงัด ในขณะนั้นเขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่จับกุมเขาไว้ ราวกับมีเงาของความผิดพลาดที่ตามติดอยู่ไม่ยอมหายไป เขาอยากหลีกหนีจากมันแต่กลับพบว่าตัวเองไม่สามารถทำได้ ทุกอย่างที่เขาทำมันถูกล้อมรอบด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ เขาหันไปมองรอบๆห้องนั้นอีกครั้ง บางคนยังคงพูดคุยกันอย่างสนุกสนานแต่ไม่มีใครสังเกตเห็นว่าเขากำลังทรมานอยู่ เขารู้สึกเหมือนเขากำลังอยู่ในฝันร้ายที่ไม่มีทางตื่นออกมาได้ เสียงทุ้มของโทรศัพท์มือถือดังขึ้นจากกระเป๋ากางเกงของเขา มันเป็นข้อความจากภรรยา เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาช้าๆมือของเขาสั่นเล็กน้อย บนหน้าจอมีข้อความสั้นๆที่ทำให้หัวใจเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ เราไม่กลับมาแล้ว แค่ข้อความสั้นๆแต่มันกลับทำให้ทุกอย่างในตัวเขาพังทลาย เขาหลับตาลงมือนั้นยังคงถือโทรศัพท์แน่น รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังแตกสลายลงตรงหน้า เขาไม่สามารถทนต่อความเจ็บปวดนี้ได้อีกต่อไป ทุกความคิดความรู้สึกที่เขามีตอนนี้มันเป็นเหมือนเงาสะท้อนของความผิดพลาดในอดีต เขาตระหนักแล้วว่าไม่ว่าเขาจะพยายามเท่าไรความเสียหายมันเกินกว่าจะเยียวยา น้ำตาของเขาเริ่มไหลออกมา เขารู้ดีว่าไม่มีใครจะมาเห็นหรือปลอบใจเขาในตอนนี้ เพราะเขาได้ทำลายทุกสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขาไปแล้ว และตอนนี้ก็ไม่มีทางที่จะกลับไปได้ เขากดโทรศัพท์ทิ้งลงบนโต๊ะเบาๆ แล้วหันไปมองทางออกจากห้อง แต่มันไม่มีใครอยู่ที่นั่น ไม่มีใครที่สามารถกลับมาได้ เขาทำทุกสิ่งพังทลายไปแล้ว ในที่สุดเขาตระหนักว่าในขณะที่เขาคิดว่าเขาจะได้อยู่กับภรรยาตลอดไป เขากลับละเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต และตอนนี้มันสายเกินไปที่จะได้กลับไปเริ่มใหม่ ทุกสิ่งที่เขาทำมันทำให้เขาต้องสูญเสียความรักที่มีค่าที่สุดไปตลอดกาล ในความเงียบที่ล้อมรอบตัวเขาสามีเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ทำไมเขาถึงไม่เห็นค่าของสิ่งที่เขามีจนกระทั่งมันสายเกินไป ทำไมเขาถึงปล่อยให้ภรรยาของเขาต้องเดินจากไป ความเจ็บปวดจากการสูญเสียมันเหมือนกับมีมีดกรีดลึกลงไปในใจเขา เขาลุกขึ้นจากที่นั่งมองไปรอบๆห้องอีกครั้ง ในห้องที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและการสนทนาตอนนี้กลับกลายเป็นที่เงียบสงัด แสงไฟจากโคมไฟเริ่มสลัวลงแต่เขากลับรู้สึกว่าโลกทั้งใบดูหม่นหมองไปหมด ทุกสิ่งในชีวิตเขาเริ่มห่างเหินออกไปจากตัวเขาเอง เขาก้าวไปยังหน้าต่างและมองออกไปที่ท้องฟ้า ท้องฟ้าที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความหวังตอนนี้กลับกลายเป็นที่ว่างเปล่า ดาวที่เคยส่องแสงให้กำลังใจเขาดูเหมือนจะถูกหมอกหนาปกคลุม ไม่มีสิ่งใดที่ทำให้เขารู้สึกได้ถึงการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แต่ในความเงียบของคืนเขาเริ่มได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เสียงฝีเท้าที่คุ้นเคยเดินเข้ามาจากข้างหลัง เขาหันไปมองรู้สึกเหมือนจะเห็นเงาร่างของภรรยายืนอยู่ตรงนั้น แต่เมื่อลืมตาขึ้นเขากลับไม่เห็นใครเลย เขากลับไปนั่งที่โต๊ะอีกครั้งและรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง เขาหลับตาลงและพยายามจะนึกถึงช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิต ภาพของภรรยาที่ยิ้มให้เขาในตอนที่ทั้งสองยังรักกัน เสียงหัวเราะที่ทั้งคู่มีร่วมกันในวันที่ไม่มีอะไรต้องกังวล แต่มันกลับกลายเป็นความทรงจำที่เจ็บปวดเกินกว่าจะทนได้ เขารู้ดีว่าเขาทำลายทุกสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขาไปแล้ว ทุกการตัดสินใจที่เขาทำกลับกลายเป็นบาดแผลที่ไม่สามารถรักษาได้อีกต่อไป เสียงเคาะประตูดังขึ้นทำลายความเงียบในห้อง เขามองไปที่ประตูสายตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสน ใครกันที่ยังมาเคาะประตูในช่วงเวลานี้ เมื่อเปิดประตูเขาก็พบกับคนที่เขาคิดว่าเขาจะไม่เจออีกแล้ว มันเป็นแม่ของภรรยา หน้าของเธอเต็มไปด้วยความกังวลแต่ก็มีแววของความเข้าใจในดวงตา ลูกสาวของฉันกลับมาไม่ได้แล้วใช่ไหม เธอถามเสียงเบา สามีรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังแตกสลายต่อหน้าเขา เขาไม่สามารถตอบอะไรได้นอกจากการพยักหน้าช้าๆ คำตอบของเขาเหมือนเป็นการยืนยันความจริงที่โหดร้ายที่สุด และเป็นการตอกย้ำถึงการสูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิตของเขา แม่ของภรรยาเดินเข้ามาใกล้ๆเขา รู้ไหมว่าภรรยาของคุณรักคุณมากแค่ไหน คำถามนั้นเหมือนกับการกระแทกที่จิตใจของเขา เขารู้ว่าเธอรักเขามากเพียงใด แต่เขากลับไม่ได้ทำอะไรเพื่อรักษาความรักนั้นไว้ เขาสูญเสียโอกาสทุกครั้งที่ได้มี เขามองดูแม่ของภรรยาในความเงียบ คำพูดของแม่ที่ยังคงก้องในหูเขา แต่สิ่งที่เขาทำได้เพียงแค่ร้องไห้กับการสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตแม่ของภรรยามองเขาเงียบๆก่อนจะเอื้อมมือไปจับมือเขาเบาๆ การเสียใจมันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเผชิญ แต่ความรักที่เคยมีมันไม่หายไปไหนหรอก เสียงของเธอนุ่มนวลแต่กลับแฝงไปด้วยความหนักแน่นบางอย่าง สามีมองแม่ของภรรยาแล้วก็รู้สึกว่าหัวใจของเขาเริ่มจะเย็นลง เขารู้ดีว่าแม้ทุกอย่างจะไม่สามารถย้อนกลับไปได้ แต่เขาอาจยังมีโอกาสในการเรียนรู้จากความผิดพลาดนี้ แม่ของภรรยาหายใจลึกๆแล้วพูดต่อ ลูกของฉันเคยบอกว่าผู้ชายที่รักเธอมากที่สุดคือคนที่เคยเสียเธอไป คำพูดนั้นเหมือนกับแสงสว่างที่ปลุกให้เขาตื่นขึ้นจากความมืดมน เขาไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขทุกสิ่งที่ผิดพลาด แต่เขาสามารถเลือกที่จะไม่ปล่อยให้มันเป็นสิ่งที่เขาพลาดไปโดยเปล่าประโยชน์ สามีลุกขึ้นจากเก้าอี้มองออกไปที่หน้าต่างอีกครั้ง ท้องฟ้าในคืนนั้นเริ่มสว่างขึ้นเล็กน้อยดวงดาวเริ่มปรากฏตัวอีกครั้ง เหมือนกับว่าความมืดในใจของเขากำลังค่อยๆคลี่คลายไป ความรักมันไม่ใช่แค่การครอบครอง มันคือการให้โอกาสแม้ว่ามันจะเจ็บปวด เขาพูดกับตัวเองเบาๆพยายามทำความเข้าใจสิ่งที่แม่ของภรรยาพูด อาจจะไม่มีโอกาสได้กลับไปแก้ไขสิ่งที่ทำพลาดแต่เขาสามารถเลือกที่จะเป็นคนที่ดีกว่าในอนาคต หลังจากนั้นเขามองไปที่ประตูบ้านที่ครั้งหนึ่งเคยมีภรรยาของเขาเดินผ่านไป เขาตัดสินใจเปิดประตูนั้นอีกครั้งแต่คราวนี้เขาจะก้าวออกไปในทางที่ต่างออกไป ในขณะที่เขาเดินออกจากบ้านเขาไม่ได้หันหลังกลับไปมอง เพราะเขารู้ว่าเขาได้ทำทุกอย่างที่สามารถทำได้ในตอนนี้ และในใจของเขาเขาเริ่มมองเห็นแสงสว่างใหม่ที่ค่อยๆส่องทางไปข้างหน้า ในที่สุดการเดินทางของเขาไม่ได้จบลงแค่ที่การสูญเสีย แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นที่จะเข้าใจตัวเองมากขึ้น การเรียนรู้จากความผิดพลาดและการเติบโตขึ้นในทุกๆก้าวที่เขาก้าวไปข้างหน้า แม้ว่าทุกสิ่งจะไม่เหมือนเดิม แต่เขารู้ว่าทุกสิ่งยังคงมีความหวัง และมันจะเป็นการเริ่มต้นจากบทเรียนที่เจ็บปวดนี้